สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุภสุขคนจ้ามื้อนี้อยู่สารคามค่ะ มาหานะโมเนาะจ้ะอันนี้ก็อยู่หน้าค่ะวันนี้อยู่หน้าว่าสิมาเบิ่งควายน้อยนะโมเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะค่ะ นะโมสวัสดีครับ คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายหน่อยสวัสดีครับก่อน อย่างก็น่ากินสตรอเบอรี่ซื้อสตรอเบอรี่มาสวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับก่อน
แล้วพวกคิดว่ามันจะเบี้ยวป่ะนี่
โอ้ได้ดาบ ไปตลาดได้ดาบนะพี่ยงสวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะและมันก็
อยู่กับช่อง
พี่น้องไทยอีสานนะคะ
โอเคนะโมล่ะนะโมสวัสดีครับ
ฝาก สวัสดีครับเราก็อยู่กับช่องพี่น้องไทยอีสานนะครับ
พาไปเบิ่งควายหน่อยนะโมเนี่ยควายหน่อยนะโมซื้ออย่างครับ
ปีใหม่
น้องปีใหม่ เกิดเกิดวันที่เท่าไหร่นะ เกิดวันที่หนึ่งเลยบ่ลูกเกิดวันที่หนึ่งมกราเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นะโมเลยตั้งชื่อให้ว่าน้องปีใหม่ไหนอยู่ไหน อ๋อ นี่ไง
เนี่ยเนี่ย
อืม โอ้ยนี่ไง น้องปีใหม่ของนะโม
งานตัวนี้ไหมเอ้าเนี่ยมันขี่ใส่หัวมัน
ไหนน้องปีใหม่กำลังกินนมบ่ลูก
ดูนมเร็ว
ปีใหม่กินนมแล้ว
ดูนมเร็ว
บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังแม่บ่ได้เฮ็ดหยังแม่บ่ได้เฮ็ดหยัง โอ้โอ้โอ้ ไปปีใหม่ไปกินนมแล้วปีใหม่ กินนมเด้อ
นาขึ้นหลาย
อืม
นานาผู้ช่วยเลย
ปีใหม่กำลังกินนม มีนาให้ลูกกินนมก่อนลูก มีนา มีนา ให้ลูกกินนมก่อน
โอ้ยพี่คอมันกัดไหมอ่ะแมวกัดไหม คือได้สามตัวล่ะ โอ้ยน่ากลัวจังพี่คอ พี่คอ จ้าอะไรอ่ะ
เราไม่ใกล้กิน มันพากันหนีไป
นี่พี่น้องนอกจากสิมีงัว งัวเลี้ยงควายแล้วก็ยังเลี้ยงแมวอีก
นี่นี่นี่
แมวนี่ชื่ออะไรนี่พี่คอส แมวชื่ออย่างนี่
พี่คอสตัวสีเทาชื่อว่า
ชื่ออะไรนะนะโมแมวแมวตัวนี้ชื่ออะไรนะลูก
ไม่รู้ตัวสีเทาชื่อว่าจำชื่อมันไม่ได้ ยูตะ
ยูตะ
ตัวนี้เฮ้ย ลูกมันแม่ไม่ใช่ลูกมัน
ยูตะ โอ้มีสีดำสีดำด้วย
ไม่ใช่ลูกมัน่ลูกมันเป็นสีนี้
แม นะโม
ลูกมันสี
และไอตัวสีดำนี่มันชื่ออะไรลูกสีดำเนี่ย
ตัวสีดำชื่ออะไร
ยูโรโอ้ยูโรสีดำยูโร
ยูโร ยูตะยูโรมีอีกตัวหนึ่งนะคะ
สีเทายูตะ
อุ้ยมีอีกตัวหนึ่ง
แม่
แมวไข่ฟรี
เลี้ยงยังลายแท้
เรียกมาแพงเด้แต่เบิ่งหุ่นมันสิ ใครเรียกว่าแพง เบิ่งหุ่นมัน
พี่อุ้มลงมาหน่อย
ตายละ
หนูตัวผู้หรือตัว
อย่าว่าอยากเลี้ยงแมวเด้อลูกละ
เอาไปเลย
หนูไม่อยากเลี้ยงแมวแต่หนูจับได้อยู่แต่น้องโมอยากเลี้ยงแมว
น้องโม กินเค้ก กินเค้กครับ
เฮ้ยอย่าเห็นนะ
ป้ากำลังให้ฝุ่น
สตรอเบอรี่
ขี่ควายหลายค่ะขี่ว่าขี่ควายหลายค่ะ ให้เอาฝุ่นพี่น้อง เอาฝุ่นไปใส่ผัก ก็เป็นบรรยากาศอยู่หน้าเฮาเนาะค่ะพี่น้องนี่เฟียงเฟียงนี่ก็อัดไว้ให้งัวให้ควายเนาะค่ะ ยามหน้าแล้งหน้าฝน เกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็ มีหม้องเลี้ยงควายค่ะพี่น้องบ่ได้ไปหาเลี้ยงไกลแล้วบัดนี้ ก็เลี้ยงก็ผูกไว้นำนาเฮานี่ล่ะนาเจ้าของเองเนาะค่ะ ม่วงกำลังออกดอกม่วง ต้นนี้บักม่วงแรดเด้อนี่พี่น้องนี่ม่วงแรด ส่วน ต้นข้างหน้านั่นเป็นมหาชนก อันนี้มหาชนก พอได้กินค่ะปลูกไว้อย่างละต้น อย่างละต้นสองต้นพอได้กิน มะพร้าวน้ำหอม โดนๆจังได้กลับมาเทื่อเนาะค่ะ ไปใช่ครับ
จะไปเล่นทางเพียง
เล่นกองเฟียง
โอ้ยยังไม่
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็มีฝุ่น
แต่เกือบปัก
โลกการใส่สงกรานต์ไหม
ได้แล้วน้ำมันบ้า
ข้าวโพดมันหกสิบมือสี่หมื่นเนาะ
ใส่สงกรานต์
น้ำไหลทางไหนแน่พี่เนี่ย เขาเห็นอ่างเห็นหม่วงท่องเที่ยว
นั่นจิเป้งว่ะเขาไพ่เลี้ยงคือบอกกันเนี่ย
บรรยากาศเย็นดีพี่น้อง ลมเย็นเย็น ปีใหม่นอนแล้วปีใหม่นอนอีกแล้วนะปีใหม่ ตัวผู้เนาะค่ะนี่ น้องปีใหม่นี่เป็นตัวผู้ เกิดเมื่อวันที่หนึ่งมกราเมื่อกี้นะคะนี่ หนึ่งมกราหกห้าเมื่อกี้เลย อะไรยูตะฮะ ยูตะยูตะ ยูตะขี้อ้อน น้องยูตะ ยูตะตาสีทองไหนดูตาหน่อยตาสีทองนี่ น้ำหมอกินอะไรสตรอเบอรี่ แซ่บบ่ลูกสมบ่มาสมคือมันหวาน
น้องบส้ม
ส้ม กินเหมือนว่าขนมเค้กบ่หัน ไหนนะโมฝากช่องหน่อยบอกคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย กดไลค์กดติดตามให้นะโมหน่อยนะครับ
ค่ะ ก็ ฝากกดติดตามช่องพี่น้องไทยอีสานให้ด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ปิดคลิปเลยไหม
ไหนนะโมฝากช่องหรือยังครับ
อายุ
สมกับอยากกินอยู่ดอกเบิ้งเบิ้งเบิ้งกินอ่ะ สมกับเพิ่นอยากอยู่ สมกับซื้อมาอยู่น่ะ
เห็นไหมควาย มีควายหลายตัวนะคะ เอาไปล้าง ประตู ขอน้ำล้าง น้ำไม่กระติก
เดี๋ยวเตี้ย
เป็นภาพที่น่ารักมากเลย
อาบน้ำ
ว่ายังไง
ผู้ใดบอก ว่าไม่รู้ใคร แม่มึงอยากน่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเดี๋ยวเราช่วยนะ
เนี่ย
เขาเปลี่ยนเสียโทรศัพท์กัน อ่านค่ะทุกคน ก็กำ
เบิ่งบันไดเนี่ยครับยาง
เอาโต๊ะบันได จากคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่น้องไทยอีสานให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องพี่น้องไทยอีสานให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ